อ่ะสวัสดีครับผมนาจน้ำน้อยก็ หลายคนบอกให้มา รีวิวหกแปดคันนี้หน่อย บางคนก็จะมองว่า ทรงมัน ทรงมันได้หรืออะไรเงี้ยบางคนก็ชอบเคยเห็นเนาะผมก็เคยเห็นรถทรงเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วมี กระจังหน้าอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือข้อดีนะครับ ของหกแปดเนาะ ผมว่าในข้อดีบางคนที่ว่าบอกว่าท้ายมันทนท้ายมันอึดเนี้ยคือไม่หรอกคือเครื่องหกแปดอ่ะมันมันเป็นเครื่องที่กำลังแรงม้าค่อนข้างเล็กลูกสูบเล็กอ่าและท้ายอ่ะมันเป็นท้าย พวกฟงพวกเฟืองอ่ะมันเท่า หกพันหก อ่ามันก็เลยเหมือนว่ากำลังเครื่องน้อยอ่ะคุณคุณจะบิดยังไงก็ช่างอ่ะมันก็เลยท้ายมันค่อนข้างจะเสียยากอ่าเขาก็เลยท้ายอึดหน่อยว่างั้นเถอะ แต่ถ้าเกิดมาอัพเป็นเครื่องยงเครื่องใหญ่อันนี้ก็มันก็พอๆกับหกพันหกแหละครับเพราะว่าพวกข้างในมันคล้ายๆกันนะพวกเกียร์ ก็คันนี้เป็นหกแปดเต็มตัวเต็มตัวก็ นี่แหละครับพวกรหัสนี่เนาะพวก ซี ห้า เอ็น อี เอ็น เอ็น อะไรเงี้ย อ่าอันนี้เป็นปั๊มแถวปั๊มแถวผมเช็คหกพันหกมาแล้ว ในข้อดีของเขา ผมว่านะยิ่งถ้ารถไม่มีใบมีดอย่างเงี้ยมันไว มันเป็นรถเฟืองไวรถเฟืองไวในตระกูลรถไถฟอร์ด ห้าพัน หกพันหก เจ็ดเจ็ดอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรกินหกแปดได้แล้วหลังถนนนะครับผมมันมันเป็นรถเฟืองไวครับผมประมาณนั้นและตัวมันเบามันเล็ก ครับแต่ถ้าเรื่องใช้กำลังถ้าผานบุกผานสามผานสี่เนี่ยค่อนข้างจะแย่หน่อยจะต้องดันโลครับผม แต่ถ้าเกิดแปรยอดนี่โอ้โหผมบอกเลยยกไว้ให้เขาก็ก็ลองได้หกพันหกอ่ะผมบอกเลย มันเพราะว่าส่วนมากหกพันหกเป็นรถใหญ่เนาะเขาก็จะติดใบมีดดันด้วยอะไรเงี้ยเพราะกำลังมันเยอะอ่าพอช่วงเลี้ยวช่วงอะไรเนี่ยมันก็จะแบบค่อนข้างหนักว่างั้นเถอะมันก็จะอึดอัดกว่าว่างั้นแต่ถ้าในงานหนักมันก็เหมาะกับเขาเพราะว่าเขาอย่างพวกสงพงของเขาเนี่ยมันในเรื่องงานหนักมันก็มันเป็นก็คือมันมันเหมาะกับเขาว่างั้นเถอะอ่าแต่ถ้า แบบในเรื่องงานที่ว่างานแปรผันเจ็ดเงี้ยนะผันเจ็ด เครื่องยอดพวก ทำรุ่นอะไรเงี้ยเนาะแบบแท็กล่องอะไรไวๆโอ้โห ผมก็ว่าเอาเรื่องอ่ะได้ได้เรื่องเลยละครับผม และท้ายพวกเกียร์พวกอะไรเนี่ยอ่าเกียร์เนี่ยมันก็จะเป็น สี่ ห้า สี่ ห้า อย่างนี้ slow จะเป็น slow สั้นถ้าอย่างเงี้ยหกแปด หกแปดแน่นอนถ้า slow สั้นแต่ถ้า slow ยาวก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหกหกอะไรไปก็ว่ากันเกียร์คอสูงเป็นหกหกตัวใหม่ตัวอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปก็ดูรหัสอันนี้แต่ถ้าเรื่องมันจะเปลี่ยนเฟืองเป็นอะไรข้างในอันนั้นผมไม่แน่ใจครับเพราะฟอร์ดมันค่อนข้างจะใส่กันได้หมด ประมาณนั้น แล้วก็ ท้ายท้ายอันเนี้ย สี่ ห้า สี่ ห้า เนี่ย มันจะเป็น เน่เน่เน่เห็นไหม สี่ห้า เอ็น เนี่ยมันจะเป็นท้าย หกแปด คือหกแปดเลยว่างั้นเถอะ ครับผมประมาณนั้น แล้วก็มันจะเป็นเฟืองไวส่วนมากเนาะที่ผมเจอ แต่คนอื่นเจอเฟืองช้าเฟืองหกมั่งก็มีกันแล้วแต่ส่วนมากไอ้นี้จะเป็นเจ็ดสามเจ็ดเฟืองไว ก็ ค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะครับ คันนี้ในสภาพเพราะว่ารถผมเองใช้เองดูแลเองซ่อมเองทุกอย่าง แต่คันนี้ก็ผมก็หมกไปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน พวกปั๊มแดงปั๊มขาวปั๊มอะไรอย่างเงี้ยผมก็ จัดเต็มเพราะว่ามันเป็นรถที่ใช้งานด้วยตัวเองแล้วเราพอทำได้อะไรเงี้ยเนาะอย่างอันเนี้ย อ่ากิ๊บกิ๊บเลย จัดหกพันหกไปแล้วอ่า ก็ ไม่รู้มันก็แต่ถามว่าถ้าเรื่องงานหนักอ่ะหกแปดเครื่องมันเล็กนะครับผมมันก็จะมันถามว่าไหวไหมมันก็ไหวแหละมันจะไม่ไหวได้ไงแต่ก่อนนี้มันก็บุกป่าฝ่าดงมาจนว่าแล้วพวก ห้าพันหกแปดเนี่ยมันเป็นรถรุ่นแรกๆครับผม ไม่ไหวก็ดันโลไงไม่ไหวก็ดันโลเข้ามันไปจนได้แล้วครับแต่คือถ้าเรื่องความไวมันก็ยังจะไม่สู้รถใหญ่ประมาณเถอะเพราะมันเป็นรถรุ่นเก่าแล้วประมาณเถอะแล้วก็อันนี้มันก็พอรักษาสภาพไว้ได้ระดับหนึ่ง ครับผมถ้าในในคนที่เล่นรถทงรถไถเนาะก็จะจะมองออกว่าเออมันสภาพมันพอดูได้ มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยใน ตระกูลรถ ห้าพันหกแปด เพราะว่ามันเป็นรถที่อายุเยอะประมาณนั้นครับผม ขอบคุณครับ